จะไปดูคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์แล้วคนละ1ผู้ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้วันที่วิซัทก
เอ้ยจะปล่อยประตูค้างนะเพื่อ
็ นะ ตอนนี้วิซัทก็อัพตอนนี้กำลังจะมาแล้วพิมพ์ได้เปล่า ไอภูเขาไฟ volcano แบบเวอร์ชัน V2 อ่ะ
วีสามอะ
V2 อีก38 ชั่วโมง
เปิดขีดหนึ่งก็ได้นะ
อีก3ชั่วโมงมันจะอัปเดตอีก38ดิ มาแล้ว อีก38ชั่วโมงจะอัปเดตใหม่ มารู้เหมือนเดิมอะนะ ดีที่มาพอดีอ๋อยังไง นั่งคืนก็นะ เนี่ยไม่รู้ว่าโลกไอ้พ่อมดน่ะไอ้โลกว่าที่วิจารณ์น่ะทำไมต้องมีแบบ เหมือนไอเตอร์ลิกก็ไปต่อ ไปที่อื่นต่อเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ไอ ตัว พ่อน้องเขาไม่รู้ ไงอัปเดตใหม่ น่าจะไม่ตาย นะ ทางเขาทำปิด <laughs> เขาเกมมานาพิมพ์ อันนั้นน่าจะของปลอมแต่ข้างในน่าจะของจริงแหละร้อนทันทีอะ <laughs> ปิดเตะกวนตีนเพื่อนวะ นี่ไงนี่ไงพิมพ์ไอคนแค่เขียวอะ มันหนีไปเรื่องที่อื่นก่อนแต่มันก็ทำให้แบบ ระเบิดก็เดิมมันทำให้เป็นโดรนเป็นถั่วน่ะขึ้นจรวดละ <coughs> หนาวอ่ะ <coughs> บ๊ายบายแล้วก็ตุ้ม แตกเป็นโดรนเลย ทีมาเอาเร็ว ทีมรู้ว่าตอนนี้เขาเอ้ยอะไรนะ ปืนลูกซองของคุณ ฐานมากกว่าไหมฐานของคุณกับเป็นปืนลูกซอง ทางนี้มีโดรนมาเยอะใช่ไหมให้มาตรงกลาง เทม ไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่ได้นะก็เพราะ พิมพ์ไม่ได้กดคำว่าร่วมภารกิจเอ๊ะร่วมเข้าร่วมแต่เขาน่าทำให้นะใช่ไหม อีเวนต์
มาทำเพื่อเอ้ยตัวอะไรยักษ์อะ
เราเล่นเดี๋ยวพิมพ์ลองเล่นปะล่ะอาจจะเจอก็ได้นะ
ไม่
อันนั้นเดี๋ยวขอทำให้แล้วกัน ทางนี้รอจนกว่าไอ้ปืนปั๊บจะมา บินโดน <coughs> ยิงไงก็ได้ เออ แม่งยิงไม่โดนสักตัวเลย
เฮ้ยช้าแต่ได้ก่อนเออ
ฮะ ไม่มีใครเอาอีเวนต์เลย ตั้งแต่เราคนเดียวนะที่ยิงน่ะ เพื่อนอยากเกะกะสิ อ่ะเปลี่ยน เดี๋ยวคุณดูเสียงดังเบาเสียงกัน อ่ะ ยังไม่หมดเลยนะเพื่อน เอ้ย เอาอีกอะ เพลงหล่อนหูไหมก็ นี่ เฮ้ย ไง SKI อะ น้ำยาฆ่าบอสอยู่ไหนว่า หลังจากนี้ให้ยิงไอ้ บอสลืมบอกขั้นตอนเลยด้วยเดี๋ยวตัดเอง ป๊อปปี้ไปถาม chapter 1อีกไอพีเว้ย
บอกว่าจะเล่นตั้งนานแต่ดูไม่ใครเล่นเลยเคยเล่นไม่เคยเล่นไม่เคยเจอตั้งแต่เราตายไม่เคยชนะสักตาเลย
เกม เฮ้ยโอ้โหกล่อง
เคย
chapter 2ตามมาแล้ว
แต่อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้ให้ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้นี่จะตายแล้วก็ได้ ต้องลงไอ้นี่ก่อนแล้วก็ค่อยลงไอ้ อะไรวะ ไอ้ พีระมิดค่อยลงที่ไหน ฮึบ ปังเฮ้ยอันนี้ระวามาแต่ไม่ต้องกลัว ปลอมมาปลอมมาปลอมมา ว้าว โอ้ one shot เฮ้
เป็น
one shot
นี้
อันนี้แค่ทดสอบนะอันนี้แค่ทดสอบนะไม่เอาละ ทางนั้นเออ บัง เราคนเดียวเหรอที่ทำไอ้ภารกิจเนี้ย
มันก็ได้เองแหละคุณ มันก็ได้ของคน
ก็คือมันไม่ช่วยติใช่ไหมน่ะเอ้ยมันไม่ช่วยใช่ไหมน่ะ
มันก็ได้เอง
มันก็ได้อะ ไม่มีใครยิงเลยสักเครื่อง เฮ้ยใครใช้หุ่นยนต์อะตกใจหมด นี่เน้นพริกด้วยเน้นพริก เออ มีอยู่คนเดียวที่ช่วยเรานะ 2282หรือ267ใช่ไหมแล้วก็ติดพิษไฟไปหน่อย ไม่ใช่ติดพิษสิ <sighs> ทำมันทำนานแต่ตัดแป๊บเดียว ชนไปอีก
มา
อุ้ย โหหินทะลุมาเลย เอ้าใส่อะไรเผลอใส่อะไรเข้าไป นี่ ระวังมาอีกแล้วต้องรีบขึ้นเข้าไปหน่อย บินก็บินไม่ได้ด้วย เขาก็เลยทีเดียวตายเนี่ยอุ้ย แค่ทดสอบแค่อยากทดสอบแยกทดสอบมันรอดเปล่า ปึ๊บ แตกหมดนะทุกคน ปึ๊บเหมือนเคลียร์ map อะ <laughs> เหมือนเคลียร์ map อะ พายุเคลียร์ map อะ โอ้โหสองลูกใครจะไปรอด นุก โอ้โห my god 120ละอีกนิดเดียว เจ็บ เฮ้ยผิดร้านเอ้ยถูกแล้ว ชนจริง ชนบ่อยเกิน58แล้ว อุ้ย สุดท้าย อันนึงเอ้า แตกไหม จีจี เย้จบแล้ว จะได้เป็นลูกมะพร้าวมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ เป็นเราแค่คนเดียวที่ทำ ค่าคนเดียวไอ้คนเดียวไอ้เหลือไม่ช่วยอะไร ไม่ได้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 ฟรีเราอยู่เป็นสายฟรีด้วยไม่ได้ เอาแบบผู้เล่นเริ่มต้นแบบจริงจังนี่ไงผู้เล่นเริ่มต้น ฮัลโหล นิ่ง ว่ะ เพื่ออะไร ไอคนนี้ก็ได้อะ เอาป่ะเพื่อน อ่ะ ที่จริงฉากนี้ตัดไปได้เลยแหละ เอ้า หาย ไปแล้ว บ๊ายบาย